หากมีลักษณะเฉพาะทั้งด้านรสชาติความประณีตงดงามและความคิดสร้างสรรค์ อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบทอดมาช้านาน
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้าเกินไปนะครับ ตื่นไม่ทัน พบกับผมนายสรยัตครับ
และอยู่กับฉันสมหญิงศรีรัญญาค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบุหรี่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ซึ่งปัญหาควันบุหรี่ปัญหาก้นบุหรี่นี่เป็นปัญหาอย่างมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
น้องสมหญิงเคยดูดบุหรี่ไหม
ไม่ค่ะฉันคิดว่ากลิ่นมันเหม็น
อืมครับ ก็คงจะอย่างนั้นเนาะก็ค่ะช่วงนี้เนาะ วัยรุ่นนักศึกษาก็ดูดบุหรี่กันเพิ่มขึ้นจำนวนขึ้นทุกปีเนาะซึ่งเป็นปัญหากับคนรอบข้างๆด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าหาซื้อง่ายราคาทั่วไปก็มีเยอะค่ะ
อืมใช่ครับมันเป็นปัญหาภัยกับตัวเองไม่พอยังเป็นภัยกับคนรอบข้างๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไม่รอช้ากันเลยนะครับผมไปพบกับคุณปลาทองคิดสั้นกับคุณประคาบคาบไหลครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะปาทองคิดสั้นค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นักศึกษากันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับผม
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับบุหรี่ในรั้วมหาวิทยาลัยคะ
ก็เฉยๆนะครับปกติผมก็สูบครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วคุณคิดว่าจะมีแนวทางการแก้ไขยังไงได้บ้างคะ
ผมว่าแนวทางการแก้ไขผมก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับผมก็สูบในที่ของผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับนักข่าวภาคสนามอีกคนหนึ่งกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประคับคาบไลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาในมหาวิทยาลัยกันค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมีความคิดเห็นอย่างไรคะกับการที่มีคนสูบบุหรี่ในพื้นที่มหาลัยค่ะ และมีวิธีการแก้ไขอย่างไรคะ
หนูคิดว่าไม่สมควรสูบภายในรั้วมหาลัยค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนบางคนแพ้อาจทำให้เกิดอาการแสบคอหรือว่าเป็นอย่างอื่นได้ค่ะ แล้วก็คนที่สูบบุหรี่ส่วนใหญ่นะคะ ชอบทิ้งก้นบุหรี่ไว้ทั่วเลยค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็สมควรมีที่สูบบุหรี่โดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว วันนี้เรากลับไปหาคุณสรยัตเลยค่ะที่ห้องส่งค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกับนักข่าวพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการสัมภาษณ์นักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จากรายงานนะครับผมบุหรี่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในหลายๆด้านนะครับ ก็เช่นมลพิษทางอากาศครับผม ควันบุหรี่มีสารพิษมากกว่า 7,000 ชนิดนะครับเช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ไนโตรเจนออกไซด์นะครับสารพิษเหล่านี้ ไม่เพียงกระทบต่อสุขภาพของคนแต่ยังทำให้อากาศแย่ลงแล้วก็ ทำให้โลกเราร้อนด้วยครับผม
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปัญหาของบุหรี่และไมโครพลาสติกนะคะไส้กรองบุหรี่ที่ทำจากเซลลูโลสอะซิเตตซึ่ง เป็นพลาสติกที่ใช้ในการย่อยสลาย 10-15 ปีนะคะ เมื่อก้นบุหรี่สลายตัวจะปล่อยไมโครพลาสติกลงสู่ดินและแหล่งน้ำ ทำให้สัตว์น้ำและสิ่งมีชีวิตต่างๆได้รับผลกระทบมากขึ้นค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับผมก้นบุหรี่ที่ทิ้งลงดินนะครับจะทำให้ดินเนี่ยเสื่อมสภาพนะครับผมเช่นสารนิโคตินสารหนูหรือตะกั่วนะครับทำให้ดินเนี่ยค่า pH เปลี่ยนครับผมจะเป็นกรดมากขึ้นทำให้ดินเสื่อมสภาพนะครับ ทีนี้เราทุกคนนะครับควรรณรงค์ให้ลดละเลิกบุหรี่นะครับแล้วก็จัดการก้นบุหรี่ให้เป็นที่อย่างถูกต้องนะครับ ครับผมการรายงานข่าววันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.